20 นาฬิกาเราจะมีกิจกรรมนักเขียนพบผู้อ่านนะครับสำหรับท่านที่กำลังเดินเลือกซื้อหนังสือในงาน CMU Book Fair นะครับสามารถมาร่วมฟังกันได้นะครับที่บริเวณลานสนามหญ้าของเรานะครับ
เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกทน รอคอย
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะมีการ ร่วมสนทนานะคะกับคุณลีอายุจือปานะคะเจ้าของแบรนด์อาข่าอามานะคะขอเชิญผู้สนใจนะคะเข้ามา
จะหยุดยัง ไง เวลาคงมีหยุด
ร่วมกิจกรรมได้ที่บริเวณ
แล้ว
ลานหน้าห้องสมุดนะคะ
เวลาจะพาคนไหน ให้ผ่านให้พ้นเข้ามาไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้จาก เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกทน รอคอยใครบางคนมาหยุด มัน ไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้จาก
ค่ะขอบคุณนะคะ
เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกทน รอคอยใครบางคนมาหยุด มัน กดเบอร์ไปจะคุยกับเธออยากเคลียร์เรื่องราวที่เราโกรธกันต้องง้อกันเป็นประจำก็เธอไม่ฟังฉันบ้างเลยอยากบอกกันให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวเฉยเมยรู้ไหมมันทรมานกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคยจะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร อยากให้เรากลับไปเหมือนเดิมกลับมารักกันด้วยความเข้าใจ รู้ไหมมันนานเท่าไรที่ไม่มีใครข้างๆกันไม่มีคนที่คอยห่วงใยไม่ได้พบใครที่เคยผูกพันรู้ไหมฉันจะไม่ทนกับการไม่มีเธอต่อไปมองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคยจะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคยจะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม โกรธกันแล้วใน ใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร ที่เป็นอย่างนี้มันดี อย่างไร ช่วยกลับมารักกันที ได้ไหม
ไม่เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก ทุ่มเทกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องผิดหวัง กี่ทีกี่ครั้งที่เสียน้ำตา เจ็บจนอ่อนล้าฉันช้ำเกินไป วิ่งตามแค่ไหนก็ได้เพียงเงากับความเหงาใจ แค่เท่านั้น ได้เจอกับเธอ ก็เริ่มเข้าใจในความรัก คนที่บอบช้ำ ได้มาเจอกับความหวัง จากสิ่งที่คิดว่ามันว่างเปล่า ที่เราไขว่คว้าไม่เคยมีจริง
ครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่อยู่ในงาน CMU Book Fair ตอนนี้นะครับบริเวณลานกิจกรรมหน้าสำนักหอสมุดครับน้องฟางครับมีกิจกรรมเกิดขึ้นแล้วครับ
ครับ
เป็น
กับกิจกรรมขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมสนทนาสร้างแรงบันดาลใจครับกับคุณลีนะครับอายุจือปาเจ้าของแบรนด์อาข่าอามาครับผู้พัฒนาสายพันธุ์กาแฟอาราบิก้าของชาวอาข่าให้เป็นแบรนด์ที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกเลยครับ
ครับซึ่งตอนนี้คุณลีมาที่บริเวณลานนักเขียนพบผู้อ่านแล้วนะครับบริเวณด้านหลังบูธประชาสัมพันธ์นี้นะครับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วรอนะครับที่จะมารับฟังแรงบันดาลใจดีๆจากคุณลีนะครับตอนนี้เชิญกันได้เลยนะครับที่บริเวณลานนักเขียนพบผู้อ่านนะครับคุณลีจะมาบอกจุดเริ่มต้นนะครับรวมทั้ง พัฒนามาได้อย่างไร ที่จะสร้างแบรนด์กาแฟของชาวอาข่าเนี่ยให้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ
ครับก็ ไม่อยากให้หลาย ๆ ท่านพลาดนะครับใครที่เดินเล่น
ครับ
ๆ อยู่ในงานบางทีอาจจะยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก็อาจจะมารับฟังการเสวนาครั้งนี้ได้ถ้าเกิด มีข้อสงสัยมีคำถามอะไรอยากสอบถามก็สามารถมาร่วมเสวนากันได้เลยครับ
ครับซึ่งอากาศด้านหน้าต้องบอกว่าตอนนี้แดดเริ่มร่มลงแล้วนะครับอากาศกำลังดีเลยทุกท่านสามารถมานั่งพักผ่อนนะครับรวมทั้งรับฟังแรงบันดาลใจดีๆกันได้เลยนะครับและกิจกรรมต่อมาครับน้องฟางครับ
ครับเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับเสวนากันต่อนะครับเชิญร่วมเสวนาในหัวข้ออ่านอย่างไรให้แตกฉานความสำคัญของการวิจารณ์วรรณกรรมกับสังคมครับจัดโดยชมรมวรรณศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับร่วมกับวิทยากรครับคือท่านอาจารย์ดร.ชนิดเฟื่องฟูครับถ้าท่านใดสนใจอยากรู้เกี่ยวกับการอ่านนะครับและความสำคัญของการวิจารณ์วรรณกรรมในเชิงสังคมนะครับก็สามารถมาร่วมรับฟังการเสวนาหรือมีคำถามมีข้อสอบถามอยากซักถามก็มาร่วมพูดคุยกันได้ครับ
ครับก็เป็นหนึ่งโอกาสดีๆนะครับที่ทางสำนักหอสมุดได้นำมาให้กับนักอ่านทุกท่านที่ในงาน CMU Book Fair ในครั้งนี้เลยนะครับต่อกันที่นะครับ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกานะครับวงเปรี้ยว 33 นะครับวงดนตรีที่ชนะการประกวดจากงาน CMU Book Fair Music Contest ประจำปีนี้นะครับก็จะมาบรรเลงเพลงเพราะๆให้กับเราทุกคนได้ฟังกันนั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะขอมอบเวทีและหน้าที่นี้นะครับให้กับ บริเวณลานนักเขียนพบผู้อ่านนะครับท่านใดสนใจสามารถมารับฟังแรงบันดาลใจดีๆจากคุณลีกันได้ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมนักเขียนพบผู้อ่านนะคะ ในงาน CMU Book Fair ครั้งที่ 22 นะคะ ดิฉันนางสาวสุริวรรณสรรพสิงห์ค่ะ
ครับผมเสรีคำเปลี่ยนครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมนักเขียนพบผู้อ่านของเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ โดยจะมี 3 กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ จะเป็นร่วมสนทนาค่ะ สร้างแรงบันดาลใจกับคุณลีอายุจือปานะคะ เจ้าของแบรนด์อาข่าอามานะคะ ในเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ และในช่วงต่อไปนะคะ เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ เสวนาอ่านอย่างไรให้แตกฉานนะคะ โดยอาจารย์ดรจนิตเฟื่องฟูนะคะ สนับสนุนโดยชมรมวรรณศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ และในกิจกรรมสุดท้ายนะคะ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ เรามาฟังเพลงกับวงเปรี้ยว 33 นะคะ จากการประกวด CMU Book Fair Music Contest นะคะ 2016 ค่ะ เชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ ร่วมกิจกรรมนักเขียนพบผู้อ่านนะคะ ได้ที่ลานกิจกรรมสนามหญ้าหน้าสำนักหอสมุดนะคะ หรือหากท่านใดนะคะกำลังเพลิดเพลินนะคะ กับการเลือกซื้อหนังสือในงาน CMU Book Fair อยู่นะคะ ก็สามารถร่วมฟังกิจกรรมของเราได้ตามเสียงภายในงานค่ะ
ครับในช่วงต่อไปทุกท่านจะได้พบกับคุณลีอายุจือปา ในการสนทนาสร้างแรงบันดาลใจ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราอยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับคุณลีอย่างคร่าวๆกันก่อนครับ คุณลีอายุจือปาเกิดและเติบโตจากครอบครัวอาข่า ที่มีอาชีพปลูกกาแฟอยู่ในชุมชนแม่จันใต้อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย คุณลีเป็นคนแรกของหมู่บ้านนะครับ ที่มีโอกาสได้เรียนในระดับอุดมศึกษา คุณลีตั้งใจจะช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่ปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้ามานานกว่า 13 ปีแล้วครับ และเริ่มต้นทำงานด้านสังคมสงเคราะห์เกี่ยวกับการศึกษาของเด็กในถิ่นทุรกันดาร คุณลีได้เห็นความยากลำบากของคนในชุมชน จึงเกิดแนวคิดที่จะสร้างแบรนด์กาแฟให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ เขาจึงได้ตัดสินใจเปิดร้านกาแฟโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่าอาข่าอามา อาข่าอามา กาแฟธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จัก กลายเป็นกาแฟคุณภาพ 1 ใน 21 แบรนด์จากทั่วโลก เป็นแบรนด์เดียวในเมืองไทยที่ได้รับการคัดเลือกจากองค์กรกาแฟชนิดพิเศษแห่งยุโรปครับ เพื่อใช้ในเวทีการชิมกาแฟนานาชาติครั้งที่ 7 ในการสนทนาครั้งนี้ดำเนินรายการโดยคุณสุภวรรณอาจกล้า ต่อจากนี้ผมขอมอบช่วงเวลานี้ให้กับเธอ และขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลีอายุจือปาแขกรับเชิญของเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในงาน CMU Book Fair ครั้งที่ 22 นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เวทีสนามหญ้าหน้าสำนักหอสมุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
ี วันนี้ เดินเยี่ยมชมงาน CMU Book Fair ของเราบ้างหรือยังคะ
เดินดูแล้วครับ
นิดหน่อย
นิดหนึ่งครับเป็นปกติไม่อ่านหนังสือก็เลยไม่รู้จะซื้อหนังสืออะไรบ้างครับ
เคยมาก่อนไหมคะ
เคยมาครับมาเกือบทุกปีครับ
ปีที่แล้วมาไหมคะ
ปีที่แล้วปีที่แล้วพลาดไม่ได้มาครับครับ
ไม่เป็นไรนะคะ ปีนี้เดี๋ยวเสร็จจากกิจกรรมของเราแล้วไปแวะเดินเยี่ยมชมงานของเราก่อนก็ได้
ได้ ได้เลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณลีเจ้าของธุรกิจกาแฟ พูดถึงเรื่องธุรกิจกาแฟเนี่ย จะบอกว่าดูเยอะ มันก็จริงแต่ธุรกิจกาแฟที่ได้รับประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีน้อยค่ะคุณลีคือตัวอย่างรูปแบบหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจ อายุน้อย กาแฟดีมีชื่อเสียง ผลิตภัณฑ์ของคุณลีคือ ชื่ออะไรนะ
กาแฟอาข่าอ่ามาครับ
ชื่อนี้มีที่มายังไงคะสำหรับชื่อ
ที่มาใช่ไหมที่มาเนี่ยอาข่าก็คือชนเผ่าที่พวกเรารู้นั่นแหละก็คือ
ค่ะ
ตัวลีเองเนี่ย เกิดในครอบครัวชนเผ่า ซึ่งเป็นชนเผ่าอาข่านะครับแล้วก็อามาแปลว่าแม่นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสองคำที่เป็น รากเหง้าของตัวเองอะ
อืม
มาผนวกกันไว้
ค่ะ
เพื่อเป็นการ เหมือนกับ
ระลึกไหม
บ่งบอก ระลึกบางอย่างนะครับให้รู้สึกว่า เรามาจากที่ นะครับเป็นการไม่ลืมถิ่นนะครับ
ค่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เห็นว่าหลายๆท่านเนี่ยเวลาทำธุรกิจกาแฟเนี่ยชอบคิดชื่ออะไรที่เป็นอินเตอร์ แบบ
อือฮึ
ยากๆหรือว่าเก๋ๆอะไรเงี้
อ่าฮะ
ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีแบรนด์ที่เป็นลักษณะเป็น ท้องถิ่น นะครับเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะสร้างแบรนด์ที่เป็นท้องถิ่นขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ใช้กาแฟก็คือใช้กาแฟจากประเทศไทยทั้งหมดนะครับ
ค่ะคือตัวกาแฟของที่ร้านเองเป็นของแถวบ้าน
ที่บ้านก่อนเลยคือบ้านเกิดของเราที่บ้านแม่จันใต้ครับ
เออ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกาแฟอาราบิก้าที่ได้รับการพัฒนามายาวนาน นะ
ค่ะ
ตั้งแต่ สมัยที่ทาง หลายๆประเทศที่เข้ามาช่วยเหลือในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกส
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ฮอลแลนด์นะครับ
ค่ะ
ที่ร่วมมือกับทางรัฐบาลไทย ก่อนที่จะมี โครงการหลวงแล้วก็เกษตรที่สูงนะครับเข้ามาช่วยเหลือต่อนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ถือว่า พัฒนามาอย่างยาวนานแล้วก็ถือว่าอยู่ในบ้านเราเนี่ย มา ระยะหนึ่งแล้วอาจจะไม่นานเท่ากับประเทศอื่นที่อยู่รอบๆบ้านเราเช่นอินโดนีเซียแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ถือว่า ปลูกแล้วก็มีคุณภาพ มากๆ
อืมอันนี้ก็คือจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของที่ร้านก็จะเป็นตัวเมล็ดกาแฟจากที่บ้าน
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยปลูกหลายอย่างไม่ใช่แค่กาแฟนะครับปลูกผลไม้เมืองหนาวปลูกผักปลูกหลายอย่างเลยแต่ว่า
อ๋อ
เรารู้สึกว่า มัน ไม่ค่อยมีคนที่เข้าไปส่งเสริมแล้วก็พัฒนาต่อนะครับและทีนี้จะให้ผมไปทำทุกอย่าง เนี่ยทีเดียวเลยมันก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูว่า อะไรล่ะที่มันสำคัญมากๆที่จะต้องพัฒนาตอนนี้นะครับแล้วก็
อือฮึ
ลองกลับไปบ้านเพื่อที่จะไปคุยกับชาวบ้านว่าเฮ้ย มันมีความต้องการแบบไหนแล้วก็สิ่งที่เขาเจอปัญหาเนี่ยในชุมชนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ
ก็คือกาแฟไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมชอบ ตั้งแต่แรกแต่ว่าเผอิญว่ามันคือปัญหาที่ชุมชนเจออยู่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนไม่รู้จะไปแปรรูปยังไงนะครับ
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่ต่างจาก
คุณทำกับอ่าฮะ
บริษัทอื่นๆที่เขาทำอาจจะทำด้วยความรักที่ว่าเอ้ยฉันชอบกาแฟนะฉันดื่มกาแฟแต่ว่า ลีอ่ะเริ่มจากอยากช่วยเขา
อืม
เอากาแฟของเขาเนี่ยสร้างมูลค่าขึ้นมา ขายออกไปให้ได้ราคาที่ยุติธรรมแล้วก็คืนกำไรสู่ ชุมชนนะครับอันนั้นคือจุดที่เริ่มต้นนะครับ
อืมคือคุณลีไม่ได้เป็นคนที่อยากจะฉันจะมีร้านกาแฟฉันจะขายกาแฟไม่ได้เริ่มต้นคิดอย่างนั้นแต่ย้อนกลับไปว่าชุมชนของเราเขามีอะไรเขาต้องการอะไรและเราจะช่วยเขาได้ยังไง
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ก่อนที่มาทำกาแฟจริงๆเนี่ย ลีเองทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศก่อนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาช่วยเหลือ น้องๆหรือว่าคนที่ หนีภัยสงครามนะครับ
ทำอยู่ตรงนั้นนานไหมคะ
ก็คืออยู่ ใน 3 ปีครึ่งครับ
3 ปีครึ่ง
ซึ่งมันก็โอเคนะมันเป็นคือความฝันของเราตั้งแต่เด็กว่าเราโตมาอยากทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศ นะครับทำงานด้านการศึกษาทำงานช่วยเหลือน้องๆที่ด้อยโอกาส ก็เราก็ได้ทำตั้งแต่เราก่อนที่เรียนจบด้วยซ้ำตั้งแต่ฝึกงานอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเวลาเรากลับบ้านทุกครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า คือชาวบ้านเขายัง ต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับชาวบ้านยังถูกเอารัดเอาเปรียบ
อืม
ในเรื่องของ ความเป็นอยู่นะครับ อย่างปลูกกาแฟก็มีพ่อค้าคนกลางเข้าไปกดราคา
อือฮึ
ปลูกผักก็ไม่รู้ไม่มีราคาบางปีก็ต้องทิ้งทั้งหมดใช่ไหมครับ
อืม
ปลูกผลไม้ก็ไม่มีราคาเนี่ยครับคือสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก คำถามมันก็เกิดขึ้นว่าเอ๊ะ ไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยโอเคแหละมันคือความฝันอย่างหนึ่งที่เราฝันแต่ว่า เราได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ทำตามฝันที่ตัวเองมีแต่ว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขายังไม่มีโอกาส ที่จะพัฒนาตัวเองเลยสร้างรายได้พอที่สามารถส่งเสริมให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยไปเรียนหนังสือได้
ค่ะ อา
ก็เลยเกิด การเปลี่ยนใจขึ้นมาว่าอยากกลับบ้าน
เออ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่มีใครเห็นด้วยด้วยซ้ำพ่อแม่ก็บอกว่าจะกลับมาทำไมเพราะว่าบนดอยมันลำบาก
อือฮึ
ไฟฟ้าก็ไม่มีถนนก็ไม่มีคืออันนี้คือสิ่งที่สังคมถูก ตีความหมายมาว่าเอ้ยเราถ้าอยู่ในชุมชนแบบนี้เนี่ยมันลำบากนะมาสร้างอาชีพไม่ได้
อืม
จบมาก็ต้องไปทำงานบริษัทหรือว่าไปทำงานที่แบบได้เงินเดือนเยอะๆสิอะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยรู้สึกว่า กลับมาบ้านแล้วเราจะทำอะไรอ่ะเพราะเราเรียนจบ
อ่าฮะ
อุดมศึกษาซึ่งไม่มีงานอะไรที่แบบตัวเองทำได้ในหมู่บ้านที่แบบแม้แต่ไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่มันก็คือเส้นทางที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ย เราตั้งใจจริงอะไรเงี้ยครับคือ ความเป็นห่วงของพ่อแม่เราก็เข้าใจเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีใครที่อยากให้ลูกตัวเองลำบากหรอกครับ
<chuckles> ใช่ใช่
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินนิดนึงว่าฝันอยากจะช่วยเหลือสังคมเลยไปทำงานอยู่ที่องค์กรช่วยเหลือสังคมอยู่3 ปีเออ ทำไมถึงรู้สึกว่ามีฝันเร็วจัง เออ
ก็จริงๆจริงๆตัวเองก็โตมาจากพื้นฐานที่ว่าเรามีคนที่ช่วยเหลือเราเยอะนะครับคือลีอยู่บนดอยพ่อแม่ก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ความอยากที่อยากมีตั้งแต่แรกก็คืออยากเรียนแต่ทีนี้เนี่ยอยากเรียนแล้วเราจะทำไงเพราะเราเอาผักไปแลกค่าเทอมมันก็ไม่ได้ไม่มีใครให้เรียนหรอก แต่สิ่งที่เราได้กลับกลายเป็นว่าคนที่มองเห็น ความตั้งใจของเรา แล้วก็ลีก็ไปโตที่วัด วัดให้อะไรเยอะมากให้ที่พักให้อาหาร ให้เราเรียนหนังสือ
ค่ะ
แล้วพอเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคนเหล่านี้เขาให้เราได้ โดยที่เขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยนะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแล้วทำไมพ่อแม่ยังสามารถอนุญาตให้เราออกจากบ้านเพื่อที่ไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้สึกซาบซึ้งตรงนั้นว่า ถ้าเรามีโอกาสสักครั้ง เราจบมาเราก็น่าจะเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือผู้อื่น ได้แบบสิ่งที่เขามอบให้เราบ้าง
อืม
ครับมันคือจุดเริ่มต้นจริงๆ
จุดเริ่มต้นจริงๆคือเราได้รับ
ได้รับก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็ได้เห็นกับคนที่ให้เราเนี่ยโดยที่ไม่ได้หวัง
เราก็เลย
ผลตอบแทนเลย
ค่ะเราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นจุดจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้ทำให้หรือได้มอบให้บ้างเนี่ยถ้าทำได้มันก็เป็นสิ่งที่ดี
ใช่ครับ
อืมดีเลย
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ทีนี้เนี่ยเวลาที่ไปเรียนหนังสือเมื่อก่อนผม entrance นะอยากเรียนมช.มาก แต่ว่าเอ็นไม่ติด นี่ทุกครั้งที่วิ่งผ่านหน้าป้ายมช.นี่รู้สึกเศร้าทุกทีเลย
อ๋อ
แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรก็ได้ไปเรียนที่ราชภัฏเชียงราย
ค่ะ
ก็อยากเรียนให้ได้งานที่ตัวเองใฝ่ฝันก็คืออยากทำงานองค์กรก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเป็น
ค่ะ
ก็ไปเรียนคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ
แสดงว่าภาษาอังกฤษต้องแน่นมาก
ก็
ณตอนนั้นนะ
พอไปวัดได้ครับ
อ๋อ
ครับพอไปวัดได้
อืม หลังจากนั้นก็ฝึกฝนตัวเองตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสักประมาณ
ครับ ใช่ครับ
สักห้า กี่ปีแล้วสักนานแล้วเนาะ ทำไมถึงให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษ ตั้งแต่จุดนั้นตอนนั้นเลย
เภาษาอังกฤษผมรู้สึกว่ามันคือภาษาที่เหมือนพาสปอร์ต
อืม
ถ้าเราอยากจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องว่าเรียนวิชาอะไรแต่ถ้าเรารู้ภาษาเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองรู้สึก
ค่ะ
คือจริงๆไม่ได้ถามใครหรอกแต่รู้สึกอย่างนั้นนะก็เลยอยากเรียนภาษา แล้ว ไอ้ด้วยความที่เราอยู่โตที่บนดอยมันก็ไม่ได้มีโอกาส แล้วไปอยู่ในวัดก็ไม่ค่อยมีโอกาสลำพูนนู่นก็
เออ
ปีหนึ่งจะได้เจอฝรั่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ คือเรารู้สึกว่ามันมีอยู่ในข้างในว่าอยากเรียนแต่ว่าไม่เจอสักที แล้ว ช่วงที่อยู่วัดที่ลำพูนเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสมาทัศนศึกษาที่เชียงใหม่ก็มาวัดเจดีย์หลวงบ้างสวนดอกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เราก็เห็นโอกาสตรงที่ว่ามีคนมากมายที่มารอ ชาวต่างชาติ ที่เพื่อที่จะฝึกภาษาที่
อือฮึ
รู้ใช่ไหมครับเขามีมังแชทอะไรต่างๆที่สามารถไปนั่งแล้วก็คุยกับชาวต่างชาติได้ เอาก็เราก็รู้สึกว่าเอาไม่เสียตังค์นี่
ค่ะ
เราก็เลยนั่งรถทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยเข้ามา เชียงใหม่
อะฮะ
แล้วไปอยู่ที่วัดสวนดอก
ค่ะ
แล้วก็เวลาชาวต่างชาติมาเที่ยวเราก็พาเดินคุยภาษาอังกฤษ หรือไปนั่งในมุมที่เป็นมังแชทนะครับ
อืม
รอชาวต่างชาติมาแล้วก็คุย
ค่ะ
ฝึกภาษาอังกฤษ อันนี้คือวิธีที่ผมฝึกมาไปใช้ได้นะครับลองไปใช้ได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ
เออเพิ่งรู้นะคะว่ามีด้วย
มีครับเชียงใหม่นี่เอง นะครับแล้วก็ นั่นคือจุดที่เรารู้สึกว่าเอาละเราเริ่ม รู้สึกว่าอยากเรียนจริงๆก็เลย
ค่ะ
entrance ออกก็เอ็นไม่ติดก็กลับบ้านเสร็จปุ๊บพ่อกับแม่ถามว่าเอากลับมาทำไมลูก
งอน
ก็บอกพ่อแม่ว่า เฮ้ยโรงเรียนปิดแม่
อา
พ่อแม่ไม่รู้หรอก แต่ว่าพออยู่ไปอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะรู้สึกเราโกหกพ่อแม่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่อย่างนี้เหรอ
อือฮึ
ก็เลยลงมา แล้วก็มาหาวิธีเอาไว้มีมหาลัยที่ไหนเปิดบ้างแล้วปี47เนี่ยเป็นปีแรกที่ ทบวงของราชภัฏเนี่ยเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
ก็ เชียงรายเขาเปิดอยู่
อืม
เขาไปสอบเทียบเอา
ติด
สอบเทียบอยากเรียนอินเตอร์
ค่ะ
โปรแกรมอินเตอร์ตกอีก
อ้าว
ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยไปง้อคณบดี
แล้ว ยังไงต่อ ค่ะ
นะครับ
ไปเดินหาเข้าไปหาเลยเหรอคะ
ครับ ก็
อ๋อ
เขาก็คน คือทนไม่ได้ว่า ผมชอบไปง้อเขาครับจนสุดท้ายเขาบอกว่าไปลองไปเรียนดู เพราะโปรแกรมอินเตอร์เนี่ยสอนทุกภาษาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ค่ะ
แล้ว professor ทุกคนก็เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเราก็ไปเรียน 1 อาทิตย์เขาก็ประเมิน คณบดีก็บอกว่าเนี่ย professor บอกว่าวิชาการของคุณเนี่ยแย่มาก แต่ว่า เขาอยากให้คุณเรียนต่อเพราะว่า motivation ของคุณนี่สูง
ค่ะ
ความตั้งใจของคุณนี่สูงมาก ก็เลยได้เรียน
โอ้เป็นโอกาสที่ดีเลย
ก็ ใช่ครับ นั่นแหละ นั่นคือจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่ง่ายนะ บางอย่างที่เราอยากได้เนี่ย บางทีมันไม่ง่ายเสมอไปที่แบบอยู่ๆก็แบบไปซื้อได้ หรือว่าไปหยิบมาได้ หรือว่าแบบ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าพอเราทำได้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือเราภูมิใจตัวเอง เอ้ยเราทำได้ละ
อืม
อันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เรารู้สึกว่าเรามีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้เรารู้สึกว่าสำเร็จ แล้วอยากทำให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
เยอะขึ้น แล้วก็ความฝันต่างๆที่ฝันไว้ก็เริ่มเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ พอเรียนจบปุ๊บก็ เราก็ได้ทำงานกับองค์กรของชาวสวิส
ค่ะ
มูลนิธิเกื้อฝันเด็กนะครับ ที่ทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศหลาย ๆ ที่แล้วก็ทำงานช่วยเหลือคนที่หนีภัยสงครามนะครับ โดยเฉพาะในพม่า ลาว กัมพูชา แล้วก็ชายแดนในประเทศไทย ก็ เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าได้ทำตั้งแต่ตอนเด็กอะ อายุ 20 ผมก็ได้ทำแล้วครับ
อืม ค่ะ
ในงานสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน
ค่ะแล้วพอบอกว่าอ้าวเรามีฝัน เราได้ทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน แล้วทำไมถึงเราถึงออกมาจากจุดจุดนั้นแล้ว กลับไปบ้านแล้วไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจกาแฟแทนล่ะ
ตอนกลับบ้านหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ย เขาดูเราด้วยความที่